สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้น้องแอนจะพามาเที่ยวเกาะลอยศรีราชา ชลบุรีนะคะทุกคน โอเค อันดับแรกนะคะ เรามาถึงแล้วค่ะทุกคน อันนี้คืออยู่แถวลานจอดรถนะคะ จะมีชาวประมงนะคะ มีหอย มีปลานะคะ อันนี้พี่เขากำลังแกะหอยอยู่นะคะทุกคน น้องแอนก็ขอถ่ายคลิปนะคะทุกคน โอเค อันนี้อยู่บนเกาะนะคะทุกคนนะ น้องแอนจะพาไปชมข้างบนนะคะทุกคนว่าวิวสวยแค่ไหนนะ คือน้องแอนจะไปเกาะฝั่งนู้นนะคะ สีชังนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือยังอยู่เกาะศรีราชาอยู่นะคะทุกคน ยังหาที่จอดรถอยู่นะคะ อันนี้ก็คืออยู่ในสนามเกาะเลยนะคะ เกาะศรีราชานะคะทุกคน ยังไม่ได้ข้ามไปฝั่งนู้นนะคะทุกคน เราจะขึ้นไปข้างบนนู้นนะจ๊ะ เห็นไหมคะ ไปชมความสวยงามของวัดนะคะทุกคนนะ จะเป็นศาลจีนนะคะทุกคน ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตามน้องแอนมาเลยจ้า อันนี้จุดที่ 1 นะคะทุกคนนะ เราก็ขอพรนะคะทุกคน สวยงามทุกที่นะคะ อันนี้จุดที่ 2 นะคะทุกคน ซึ่งน้องแอนก็ไม่รู้จักทั้งหมดนะคะ ก็เลยไม่รู้จะแนะนำยังไงนะคะ เป็นไงมั่งคะ ชมภาพแล้วเป็นไงมั่ง สวยไหมคะ สวยค่ะ สำหรับน้องแอนนะคะ ไหนมีใครเคยมาหรือยังคะ คอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ ใครเคยมาหรือยังเอ่ย ถ้ายังไม่เคยมาลองดูนะคะทุกคน อยู่ชลบุรีนะคะ ศรีราชานะคะทุกคนนะ เกาะลอยนะคะ พิมพ์หาว่าเกาะลอยศรีราชานะคะทุกคน เดี๋ยวน้องแอนพาไปดูความสวยงามนะคะ งดงามจริงๆนะคะ ขนาดยังไม่ข้ามเกาะนะคะทุกคน เดี๋ยวน้องแอนไปถึงฝั่งเกาะฝั่งนู้น เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมอีกทีนึงนะคะทุกคน
สีสวยมากอะ น้ำอะ
ชมดูเกาะลอยก่อนนะคะ เกาะลอยที่ชลบุรีของเรานี่เองนะคะ
วัดเกาะลอยศรีมหาราชา
สาธุ ขึ้นไปข้างบนกันนะคะทุกคน นะคะ จะเป็นยอดชมวิวนะคะทุกคน มีหลวงพ่อให้พรนะคะ
ฤาษีนั่ง
อันนี้คืออยู่บนยอดนะคะ แล้วก็ถ่ายลงไปทะเลนะคะทุกคน ในขอพรเสร็จแล้วนะคะทุกคนนะ หลวงพ่อให้สักพุทธนะคะ น้องแอนก็จะรู้นะคะ น้องแอนได้ที่ 18 นะคะทุกคน 18 นะคะทุกคน สาธุ ถ่ายวิวก่อนนะคะ เขาบอกว่าฝั่งนู่นก่อนะคะ สีชังนะคะ จะสวยกว่านี้อีกนะคะทุกคน ยังไงก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆ ไปนะคะทุกคน น้องแอนจะเอาความงดงามของเกาะมาฝากนะคะทุกคนนะ ทำบุญกันก่อนนะจ๊ะ สาธุ คนทำก็ได้บุญ คนดูคลิปก็ได้บุญนะคะทุกคน
ถ่ายลงข้างล่างเหรอ เอาขึ้น
ถ่ายรูปก่อนลงไปเลยไหมอะ <laughs> วิวสวยดีนะคะ อันนี้คือศรีราชานะคะทุกคน เกาะลอยนี่เองนะคะ
อันนี้ไม่ข้ามเกาะนะจ๊ะ
ใส่กางเกงขาสั้นนะคะทุกคน คิดว่ามาทะเลเนาะ ไม่คิดว่าจะมีวัดสวยๆ งามๆ อย่างนี้ ใครมาขอพรขอโชคขอลาภนะคะทุกคนนะ มีลอตเตอรี่ด้วยนะคะทุกคน วัดเกาะลอยศรีราชานะคะ สาธุนะคะ เขาก็จะมีคำเทศน์ให้เราอ่านตามนะคะทุกคน
อันนี้ใส่วิดีโอใช่ไหม ป้าใส่เชือกสานให้หนูนะ แบบว่า
ถอดรองเท้านะคะ น้องแอนถอดรองเท้า ค่อนข้างร้อนเหมือนกันนะคะทุกคน ใส่หมวกก็ไม่ได้ ปลิวนะคะ เพราะลมแรงมากนะคะทุกคน นี่อยู่ข้างล่างติดทะเลนะคะ ไม่ได้อยู่ข้างบนนะ แต่ว่าเกาะลอยเหมือนกันนะคะทุกคน ขอโชคขอลาภขอพรนะคะทุกคนค่ะ ฝั่งนู้นก็จะมีวัดจีนเหมือนกันนะคะทุกคน ยังไงก็เดี๋ยวจะทำคลิปลงใหม่นะคะ ฝากติดตามขั้นต่อไปด้วยนะคะทุกคน ซึ่งน้องแอนก็จะเที่ยวจุดนี้นะคะ ขอพรจุดนี้ก่อนนะคะ เสร็จปุ๊บน้องแอนก็ขอพรที่เกาะลอยเสร็จแล้วนะคะ ฝั่งศรีราชาชลบุรีนะคะ อย่าลืมติดตามน้องแอนไปฝั่งเกาะสีช้างด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปน้องแอน กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์นะคะ ขอบคุณค่ะ